ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการคลิกโฆษณานะฮะ ของเว็บ Clixsense นั่นเองนะฮะ โอเค ก่อนอื่นนะฮะ ให้เราคลิกไปที่เมนู View Ads นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะเห็นหน้าต่างโฆษณานะฮะ เยอะแยะมากมายนะฮะ ให้เราทำการคลิกที่โฆษณานะครับ แล้วมันบอกให้คลิก on the cat นี่คือให้เราเลือกที่รูปแมวนะฮะ ดูให้ตรงนะฮะ คลิกที่รูปแมวนะครับ คลิกเข้าไป รอ ห้า วินะฮะ จนกว่าจะเสร็จนะครับ พอขึ้นเสร็จนี่ก็จะขึ้นว่า your click has been validated นะอะไรฮะ กดโค้ดไปเลยฮะ แล้วเราก็คลิกซ้ำๆไปเรื่อยๆฮะ โอเค เลือกเป็นแมวนะครับ โอเค รอ ห้า วิ แล้วก็คลิก คลิกจนกว่าจะหมดนะครับ โอเคครับ งั้นขอจบการคลิกเพียงเท่านี้นะฮะ